นักแสดงสาวเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกแฟนพระเอกปิดฉากรัก 4 ปี นักแสดงสาวเบญ เรวิญานันท์เปิดใจยอมรับเป็นฝ่ายบอกเลิก เติร์ก ณัฐชนน หลังคบกันมาได้เกือบ 4 ปี จากปัญหาที่ตนรู้สึกว่าความคิดโตกว่าฝ่ายชายมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันเลย ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ดีกว่าบวกกับช่วงกลับบ้านที่เชียงใหม่ต้องกักตัว 3 เดือน รู้สึกอยู่คนเดียวได้เลยทำให้ตัดสินใจได้ โชคดีที่มีครอบครัวและหลานเลยทำให้ไม่คิดมาก การจบความสัมพันธ์ครั้งนี้คุยจบด้วยดี และฝ่ายชายนัดเจอ1ครั้งหลังเลิกเพื่อขอโอกาสและพยายามใหม่ แต่ตนมองว่าคิดมาดีแล้วลั่น move on ได้ 100% แล้วพร้อมเปิดใจคุยคนใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอหนุ่มที่ใช่ แม้เพื่อนๆจะช่วยหามาให้ และตนอยากได้คนรักที่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำแต่เติบโตไปด้วยกันแล้วเห็นอนาคต